เที่ยวไทยแพงเกินไปแล้วทำไมฝรั่งหนีไปเที่ยวประเทศอื่น ครับก็ข่าวนี้ก็เอามาจากประชาชาติ .net อดีตผู้ว่าททท.ชงแผน Thailand Grand Comeback ฟื้นท่องเที่ยวอดีตนะไม่ใช่ปัจจุบันปัจจุบันไม่เห็นจะมีไม่ค่อยมีพูดอะไรเท่าไหร่เลย อันนี้คืออดีตนี่คือ ดูชื่อแล้วก็เป็นคนเดียวกับช่วงโควิดนะ ถ้าเกิดใครแบบว่าตอนนั้นที่คนอยากจะเข้าไทยเสร็จแล้วก็กักตัว เมื่อไหร่เปิดอะไรพวกเนี้ยอันนี้คือเกี่ยวครับไม่ใช่ว่าเป็นคนนี้คนเดียวแต่ว่าเป็นมีส่วนร่วมนะครับกักตัวเมื่อไหร่เปิดกี่วันอะไรอย่างเงี้ยครับอ้างอิงเครดิตนิดนึง <laughs> ครับเป็นผู้ว่าททท.ในช่วงนั้น ครับก็ อันนี้เป็นเวอร์ชันเรียบเรียงแล้วเพราะว่าตอนนี้ท่องเที่ยวไทยก็คือตัวเลขไม่ปังเหมือนเก่า9เดือนแรกของปีอันนี้เดือน10ปลายเดือนแล้ว9เดือนแรกมกราถึงกันยา ต่างชาติเข้าไทยแค่24ล้านคน ก็ถ้าหาร9ก็คือเท่าไหร่อ่ะเดือนละ2 ล้าน 5โดยประมาณฉะนั้น12เดือนก็คงต้อง ประมาณ30ของปีที่แล้ว35หรือ36นี่แหละ อันนี้เหลือ30ก็จะรูดไปเลยเยอะเลย ก็คือรายได้ลดลงมาอยู่ที่ 1.1 ล้านล้านลดลงมา 6% ก็คือตัวเลขลดลงไป 7.5 แต่ว่ารายได้ลดลงมา 6% ก็ดูไม่เยอะนี่แต่ว่า ยังไงก็คือผู้ว่าคนปัจจุบันเขายังไงทำไม อดีตผู้ว่าจะต้องมาเสนอด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเชิงว่าเกษียณไปแล้วแต่ว่ายัง comeback มาเสนอไอเดีย ครับคือเขาเสนอแต่เขาไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจอะไรนะอำนาจตัดสินใจก็ต้องเป็นคนปัจจุบัน ครับก็คืออดีตผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซึ่งตอนนี้เป็นประธานกนอ.คือไปทำงานที่อื่นแล้วจบ แต่ทำไมกลับมาเสนอก็คือการบอกว่าการที่นักท่องเที่ยวต่างชาติลดลงเนี่ยแถมคนไทยเองก็เที่ยวในประเทศเพิ่มขึ้นจิตนึงเนี่ยคือเที่ยวเพิ่มขึ้นเพราะว่าเรามีโปร เที่ยว อะไรนะเที่ยวด้วยกันหรืออะไรสักอย่างเนี่ยซึ่งเราเคยพูดข่าวแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ ครับก็คือ เขาบอกว่าหน่วยงานระดับโลกอย่าง IMF World Bank ออกมายุ่งไม่ใช่ออกมาคาดการณ์ GDP ของไทยก็คือรายได้ของประเทศไทยปีนี้ก็น่าจะลดลง เพราะว่าเศรษฐกิจของเรา โดยรวมก็โตแค่ 1.6 ถึง 1.8 เท่านั้นเอง คือคาดการณ์ว่าลดลงหรือเพิ่มขึ้นอาจจะเพิ่มขึ้นแต่เพิ่มขึ้นน้อยคือมันจะเท่าไหร่ก็ช่างเถอะแต่แค่ว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ1กว่าเนี่ยก็คือมันทำให้รู้สึกเหมือนไม่คึกคักอ่ะคืออย่างดูอย่างเวียดนามดิ ก็เท่าไหร่ 7% โอ้โหคนคึกคักคนแบบว่าโอ้โหทุ่มเขาเรียกอะไรนะเหมือนมีความหวังอ่ะ ครับก็คือท่านอดีตผู้ว่าท่องเที่ยวก็ งัดแผน Thailand Grand Comeback แผนกู้ชีพการท่องเที่ยวใช่อ๊อฟจำได้สมัยท่านเป็นเนี่ยนะท่านก็จะแผนสารพัดแผนเลย แล้วก็โชคไม่ดีที่ท่านก็ เพราะว่าหลังโควิดจนกระทั่งท่านเกษียณก็ยังไม่ได้มีโอกาสโชว์อะไรมากนักเพราะว่าโควิดก็คือซบลงใช่ไหมนักท่องเที่ยวแทบจะเป็นศูนย์แต่แล้วก็ฟื้นขึ้นมา แต่ยังไม่เท่าของเดิมของเดิมก็คือ ก่อนโควิด ไทยมีนักท่องเที่ยวเกือบ40 ล้าน ปีนี้น่าจะเหลือ30ต้นต้นล้านคือหายไปเยอะเลย ครับก็คือ Thailand Grand Comeback คือว่ายังไง หัวใจของแผนนี้คือ Stronger แข็งแรงขึ้น Warmer อบอุ่นขึ้นเดี๋ยวมันร้อน เอา อะไรเนี่ยนะ <laughs> Colder ได้ไหม <laughs> More amazing โห อะไรนะมหัศจรรย์ขึ้น โหฟังดูว้าวมาก Stronger คือเดี๋ยวนะ เสนอมาเนี่ยใครทำ นะคนไม่ทำไมตอนที่อยู่ในตำแหน่งนี้ไม่ค่อยได้ คือมีแต่เขาเรียกอะไรไม่ค่อยได้มาอธิบายอันนี้ คือมีบรรยายอธิบายด้วย ตอนที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง ครับก็ stronger คือเน้นความคุ้มค่า ไม่ใช่แค่ราคาถูก stronger คือราคา stronger ไง <laughs> เน้นความคุ้มค่า stronger ไม่ใช่แค่ราคาถูกต้องยอมรับว่าค่าใช้จ่ายในไทย ค่าที่พักค่าอาหารมันแพงขึ้นทำให้เราเสียเปรียบด้านราคาไปเยอะ ดัชนีการแข่งขันก็ตกไปอยู่อันดับ48ของโลกคือหมายถึงอะไรแพงเป็นอันดับ48หรือถูกเป็นอันดับ48ก็คือต้องปรับไปเน้นเรื่องของความคุ้มค่าแทน ก็แน่แหละราคาแพงขึ้นก็ต้องมีอะไรที่มันสมกับราคาถูกไหมไม่ใช่แพงขึ้นแต่คุณภาพเท่าเดิมคนก็หนีไปเที่ยวที่อื่น ครับดึงนักท่องเที่ยวกลุ่มคุณภาพอีกแล้ว ก็ต้องโฟกัสไปที่กลุ่มค่าใช้จ่ายสูงและมีศักยภาพครับอ๊อฟจำได้ว่าอ๊อฟเป็นแฟนคลับของท่าน วงเล็บว่า ตอนโควิดอ๊อฟพูดข่าวแล้วก็เนี่ยแหละมีแต่คนเนี้ยออกมาใช่ไหมเราก็ไอ้นี่วิจารณ์กันไปเยอะครับเป็นแฟนคลับของท่านเขาก็พูดอย่างนี้ตลอด ก็คือเน้นกลุ่มค่าใช้จ่ายสูง แล้วก็กระตุ้นให้คนกลับมาเที่ยวต้องสื่อสารให้คนที่เคยมาแล้วอ๋อเดี๋ยวนะเน้นค่าใช้จ่ายสูงแสดงว่าผ่านมากี่ปีแล้วตั้งแต่โควิด ปี22จบถ้านับตั้งแต่ตอนนั้นก็คือ3 ปีกว่าแล้วยังดึงไม่สำเร็จเหรอเพราะว่ายังตั้งเป้าจะดึงอยู่คือตั้งเป้าคือหมายความว่ายังไม่ได้ทำหรือยังทำไม่ถึง ครับกระตุ้นให้คนกลับมาเที่ยวต้องสื่อสารให้ดีทั้งคนที่เคยมาแล้วและคนที่ยังไม่เคยมา หรือแม้กระทั่งพวก first time passport holder คือพวกอะไรอ่ะ freshie ใช่ไหมเหมือนตอนเข้ามหาลัยเป็น freshie พวก freshie ก็อยากจะให้มาไทยเลย วงเล็บว่า คน จะดึงคงจะได้เฉพาะคนใกล้ๆอ่ะนะเพราะว่าถ้าจะดึงฝรั่งนี้คือนั่งเครื่องกัน แบบนานมากอ่ะ คงตัดสินใจยากอ่ะ ก็ลองเร่งเพิ่มเที่ยวบินร่วมมือกับสายการบินเพิ่มจำนวนเที่ยวบินและที่นั่งให้กลับมาเต็มที่เพื่อที่ราคาตั๋วเครื่องบินจะได้ไม่สูงคืออ๋อมีเที่ยวบินมาน้อยลงเหรอ เหมือนกับว่า คนเขาเรียกอะไรอะเที่ยวบินก็น้อยพอที่บินน้อยการแข่งขันด้านราคาก็ไม่มีก็เลยแพงขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ ครับจริงไหมเพื่อนๆที่ฟังอยู่ว่าตั๋วมาไทยแพงขึ้นจริงไหม ครับแล้วก็เมื่อกี้ stronger คือเพิ่มราคาไม่ใช่เพิ่มความคุ้มค่า อันที่สองคือ warmer ครับร้อนอยู่แล้วยังจะ warm อีก warm ก็คืออบอุ่นกว่าเก่า เปลี่ยนภาพลักษณ์ ไทยใหม่ให้เป็นประเทศแห่งรอยยิ้มของคุณภาพและความปลอดภัย ก็เลยถามว่าใครทำใครเป็นคนปฏิบัติ ครับชูคำขวัญขึ้นมาได้แล้วใครเป็นคนปฏิบัติเพราะว่าถ้า คนปฏิบัติเนี่ยถ้าเขาจะทำจริงนะก็คือที่จีนไม่มาเพราะอะไรก็เพราะว่ารู้สึกมันไม่ปลอดภัยถ้าเขาจะทำจริงนะเขาควรจะออกมาตั้งโต๊ะแถลงแล้วเป็นอย่างน้อยแล้วก็ทำจริงด้วยว่า เราจะปรับปรุงเราจะเร่งอะไรเงี้ยให้นักท่องเที่ยวกลับมา ความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่ง สร้างความเชื่อมั่นเรื่องความปลอดภัยอย่างจริงจังโดยเฉพาะเรื่องตำรวจท้องที่นะก็เลยถามว่าใครทำการเที่ยวคนเดียวตอนกลางคืนกล้าไหม รวมถึงการแก้ปัญหาอาชญากรรมอุบัติเหตุและการถูกเอาเปรียบหลอกลวง ครับก็คือ ตำรวจ ก็ฮะ ฉันอีกแล้วเหรออะไรอย่างนี้ ครับแล้วก็ more amazing เรามี Amazing Thailand อยู่แล้วยังจะ อ๋อจะเพิ่มใช่ไหมเป็นจาก Amazing Thailand เป็น more Amazing Thailand เสร็จแล้วก็จะเป็น Great Amazing Thailand แล้วก็จะเป็น อะไรอ่ะ <laughs> Perfect Amazing Thailand ครับอันนี้ more ก่อน การก็คือเร้าใจกว่าเดิม ตอนนี้คือไม่ค่อยเร้าใจเพราะว่า เน้นแต่ของอะไรนะทะเลเดิมๆข่าวก่อนทะเลเดิมๆอะไรเดิมๆ ภูเขาเดิมๆที่เที่ยวเดิมๆอะไรอย่างนี้ครับการท่องเที่ยวต้องสนุก ใส่ความสุขเพลิดเพลินและความสนุกเข้าไปทุกประสบการณ์การเดินทางยังไงยังไง เอาพูดคำเดียวกันอีกแล้วตอนสมัยนั้นที่ ท่านก็ออกมาพูดแล้วก็ยังไงยังไงอย่างเงี้ยครับ คงได้พูดแบบนี้จนแก่ ก็คือต้อง ใส่ความสนุก ทั้งวัฒนธรรมอาหารวิถีชีวิตหรือธรรมชาติ ยังไงอ่ะ ธรรมชาติสนุก วิถีชีวิตสนุกคือยังไง สร้างการจดจำใหม่ ให้โลกจดจำไทยในฐานะจุดหมายปลายทางที่สนุกและปลอดภัย โอ้โห ครับ ก็คือ Quick Win 3 มิติสร้างภาพลักษณ์ใหม่ครับ มีอะไรนะ มี Great Comeback แล้ว Stronger ราคาขึ้น เอ้ย ไม่ใช่ อบอุ่น Warmer อบ Warm Warmer อบอุ่น Stronger ราคาคุ้มค่า More Amazing เร้าใจครับ มี 3 คำขวัญแรก แต่ 3 คำขวัญที่ 2 Quick Win 3 มิติสร้างภาพลักษณ์ใหม่ ครับ มีอีกแล้วก็คือ เป็นหน่วยงานที่เก่งในการแต่งคำขวัญ ก็คือ Discover New Thailand บอกให้โลกรู้ว่าไทยไม่ได้มีแต่รอยยิ้ม แต่มีคุณภาพความปลอดภัยที่ตรวจสอบได้ <laughs> นี่บอกมาแต่ละคำตรวจยังไง เป็นคนในประเทศยังไม่รู้เลย ตรวจยังไง ความปลอดภัยที่ตรวจสอบได้ และความคุ้มค่า ครับ ก็คือเป็น ถ้าบอกว่าเป็นยูโทเปียของดินแดนในฝันของ เราอุดมคติของเราเนี่ย อันนี้จะใช่ อุดมคติคือทำจริงไม่ได้ง่ายๆ แล้วก็ ครับ ก็คือ New Thailand อ่ะ 2คือเปิดมุมมองเมืองรอง เน้นการโปรโมทเมืองรองและชนบทให้เห็นเสน่ห์แท้ๆ ความสนุกแบบไทย เกิดให้เพื่อให้เกิดการใช้จ่ายและสร้างรายได้สู่ชุมชนจริงๆ ครับเมืองรองอ่ะ ถามจริงไปยังไง นั่งเครื่องไปอย่างเดียวเลยเหรอ ไปแล้วก็อยู่ได้แต่ตรงนั้นแหละ เราไปต่อยังไงนั่งเครื่องกลับ หรือนั่งเครื่องไปต่อ นั่งเครื่องเหมือนนั่งเครื่องบินเหมือนนั่งรถเมล์เลย ก็คือ อ่ะมาน่านแล้วอ่ะน่านแล้วไปต่อไงวะ มันก็มีแหละ แต่ว่ามันแบบ หมายถึงว่าไป ใกล้ๆอ่ะ สมมุติมาอำเภอเมืองใช่ไหมไปใกล้ๆอ่ะ ไม่ค่อยมีนะ ขนาดขอนแก่นเมืองใหญ่ที่ออฟอยู่นี่ยังไม่ค่อยมีเลย คือมันมีอ่ะ แต่มันไม่ได้เยอะอ่ะ อันนี้คือจังหวัดที่โอเคระดับหนึ่งแล้วนะ แล้วจังหวัดที่เมืองรองของเขาจริงๆเนี่ยคือไปเดินทางยังไง อ๋อเสน่ห์ก็คือหมายความว่า ไปไหนไม่ค่อยได้ก็เลย ติดอยู่ตรงนั้นก็เลยเห็นเสน่ห์หรือเปล่า ครับ แล้วก็3ก็คือ กิจกรรมใหม่ดึงดูด High Spender ก็คือดึงดูดคนจ่ายหนัก ก็คือ Health and Wellness ครับ คืออะไรอ่ะ สปาเหรอ ก็คือ มีเศรษฐกิจให้ท้าทาย แต่แผน Thailand Comeback ก็ยังเป็นความหวังสำคัญ ที่จะทำให้การท่องเที่ยวไทยกลับมายืนหยัดเป็นรากฐานความรุ่งเรืองของประเทศได้อีกครั้งนั่นเอง อันนี้ออฟรู้สึกเหมือนกับว่า มานำเสนอกับ สาธารณชน แทนที่ว่าแผนนี้น่าจะไปคุยกันเองใช่ไหมรุ่นพี่รุ่นน้องใช่ไหมคุยกันนี้คืออดีตผู้ว่า ก็ไปคุยสิผู้ว่าคนปัจจุบันที่เป็นผู้หญิงอ่ะ ก็คืออันนี้ผู้ชายไปคุยรุ่นพี่แล้วไปคุยกับรุ่นน้อง ก็ไม่ต้องมาคุยกับตรงนี้ก็ได้ก็คือคุยกันแล้วเขาก็ออกมา จะทำยังไงทำยังไงครับก็ไม่ได้อะไรก็คือเป็นแนวคิดที่ดีแต่ว่า ก็ ได้ยินทุกปีก็เลยรู้สึกว่า ครับก็อย่างนี้ตลอดแล้วก็ไม่ได้เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงครับก็ดูว่าเขาจะทำได้จริงหรือเปล่าหรือเขาจะแค่ออกมาเล่าให้เราฟังเล่านิทานเสร็จแล้วก็ไม่ได้โคกันก็คือไปคุยกันเองก็จบแล้วใช่ไหมไม่ต้องมาออกสื่อประมาณนี้ครับก็มาเล่าให้ฟังแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ คิดว่ามันเป็นไปได้ไหม <laughs> ก็คอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็ถ้าติดตาม GoNoGuide ดูได้ที่ gonoguide.com วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ